ไอ้
อะไร
ไอ้พ่อง
ไอ้เป็ด
มึงคิดยังไงไอ้สลัดแล้ว
เร็วเร็ว
เขามีลูกมีผัวแล้ว มึงทำไมไม่ปรงมึงคิดจะปรำเมียเขาได้ยังไง
กูยอมแล้วกูจะปั้มสร้อยแล้ววันที่พี่กูวิวาไอ้เติมพวกมึงสามตัวพาสร้อยนี้มาใครเป็นคนอายไม่ใช่กูเหรอ
เอาไป
มึงยังเห็นกูเป็นเพื่อนกันอยู่หรือเปล่า
ก็เขาไม่ชอบมึงเขาก็ต้องไปอยู่กับคนที่เขารักคนเราการจะใช้ชีวิตคู่ไม่ใช่เรื่องทดลองเอากันปอบแปบปอบแปบทิ้งกันนี่
เออ
อันนี้เขาต้องการอยู่ตลอดชีวิตหน้าตาอย่างมึงเลี้ยงใครไม่ใหญ่
ทำไม
เออกูหาทางออกให้ได้
ยังไง
หน้าตาอย่างมึงอย่าเอาเมียเลย
ให้กูทำอะไร
ไปซื้อเนื้อหมูกับตลาดกิมเฮงมาเจาะรูเอาซะ
พูดเหมือนเคย
ฟิตจิตตาย
อืม มึงเคยเหรอ
ไอ้แกก็ที่มึงไปกินกับบ้านนั่นกูเอาแล้วเด่นน่ะ ไอ้ที่กูขัวให้มึงน่ะ
ว่าทำไมหมูมันนิ่มเทะ
แม่ไม่ใช่รสดีนะของกูเต็
พรุ่งพรุ่งนี้แกว่างไหม พรุ่งนี้แกว่างไหม
วางสิ
หมูกับบ้านฉันไม่ทองมาสองปีแล้วไปเอาไปเด้อ
ไอ้บ้า
ไอ้หาพาหมูไปโลหมู
มึงสามคนฟังกูให้ดีนะ
กูชอบ
ถ้าพวกมึงไม่อยากตายหลีกทางกูไปแล้วปล่อยสร้อยมาให้กูเดี๋ยวนี้
ไอ้สันดาน มึงน่ะรีบกลับไปซะ
กูไม่กลับ
มึงอย่าให้กูใช้อารมณ์
ทำไม
หน้าตาอย่างมึงเสือกมาชิงเมียเขา
ทำไม
เนี่ยพอพอยายยายเปียมดุบซ่องแม่งเป็นเนี่ยมั่ว
เอาอีกอะ
มึงจะยอมให้กูไหม
มึงจะกลับไหม
กูไม่กลับ
ไอ้กวนตีนหกตีนกันสิสองตีนที่กลัวมันเนี่ย
มาทัว
ฟังคำลำปาใส มาไหนเจ็บใจเหมือนเอาไม้มาตีปี
อาตาละวา
จับมึงได้เหมือนดังมันว่า
พี่ระวังตัวนะ
กูจับมึงได้เหมือนดังมันว่ากูจะส่งท้องนาก็ให้ปูระมันนี
ย้อนย้อนย้อนตาลอยละย้อนละย้อนย้อนตาลอยย้อนละย้อนย้อน อาปูนี่กูก็ไม่ตาย
อาตาละวา
อาปูนี่กูก็ไม่ตายเอากูจะกลัวทำไมไก่แค่ปูนี่ไปเหี้ย
โอ้เนมึงก็ไม่ตายโอ้เนมึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไปเอาหินละมันหนีบ
นี่หินหนีบกูก็ไม่ตาย
อัตาละวา
หินหนีบเอากูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมไก่แค่หินหนีบ
หินหนีบมึงก็ไม่ตาย หินหนีบมึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไปเอากะหรี่มาหนีบ
อะไรหนีบ
กะหรี่หนีบ
ขออีกทีอะไรหนีบ
กะหรี่หนีบ
กะลีหนีบบอยชอบใจ
อะไร
กะลีหนีบให้บอยชอบใจไปเอามาไวไวกูให้ห้าร้อยห้าสิบ
ไอ้กระจอกนั่นเนี่ยมันขึ้นพันสี่แล้ว
พูดมันเคยเที่ยวนะมึงเนี่ย
อันนี้นี่มึงก็ไม่ตาย นี่นี่มึงก็ไม่ตายกูจะจับมึงไปเอาตะเกียบมาคีบ
สกาบคาบ
ไป
ตะเกียบคีบ คีบตะเกียบเอ้า
เอา
ตะเกียบคีบ ตะเกียบคีบเฮ้ยกูก็ไม่ตาย
อะไรวะ
ตะเกียบคีบ
ถูกแล้ว ไอ้หานี่
ตะเกียบคีบเฮ้ยกูก็ไม่ตาย
ไอ้นี่ก็มัน
ตะเกียบคีบเฮ้ยกูก็ไม่ตายกูจะกลัวทำไมไก่แค่ตะเกียบคีบ
ตะกืบคืบ
เฮ้ย
ตะเกียบ
ตะเกียบคีบ
ตะกาบคาบ
แหมตะเกียบคีบ
ตะกีบคีบ
เฮ้ยตะเกียบตะเกียบคีบ
ตะเกียบคีบมึงก็ไม่ตายอะไรเนี่ยมึงก็ไม่ตายไม่ตายอยากกินลูกอีลิง
เอาเลยเป็ด
ไอ้ป้อง ไอ้ป้องลุย
มึงจะสู้นะไอ้ปอง
ฉันหนีไปก่อนนะพี่
ก่อนไป
ระวังตัวไอ้ป๋องระวังนะมึง
เพื่อนเก่ามาเจอเพื่อนเก่า
เฮ้ยแน่นอน
แต่ไม่ถูกกันเกิดการต่อสู้กัน
หลับแม่งเลย เฮ้ยสุดยอด ระวังตัว เอาตายไอ้สันดานเลย
นี่แหละครับคือความสุขและความ
ไปแล้ว
มา
สนุกสนานด้านหน้าเวที
หามัน
ผลสุดท้ายครับ เจ้าแป้งเจ้าปอง เจ้าเป็ดครับสู้ แต่เจ้าพองก็สู้ไม่ได้ ทุกคนครับต้องเอาชีวิตรอด โอ้เฮ้ย
พี่เติมช่วยด้วย
โอ้เฮ้โอ้เฮ้
ไอ้ป๋อง
เจ้าพองครับหมายจะเอาชีวิต
รับไอ้ป๋องไอ้ป๋องรับ ไอ้ป๋องล้มเลยไอ้ป๋องไอ้
ไอ้เติม
หยุดก่อนไอ้พอง
เจ้าเติมครับมาทันเหตุการณ์
กูเจอมึงก็ดีนะ มึงพาคู่มันกูหนีไว้นี่กูจะฆ่ามึงทิ้ง
ไอ้พองเรื่องมันผ่านมานานแล้วมึงยังไม่ให้อภัยพวกกูอีกเหรอ
มึงทำให้กูอาย วันนี้กูไม่ตายมึงตาย
มา
กูไม่ตายหรอกแต่กูที่เป็นลม
แม่งร้อน
เหนื่อยเหนื่อยก็เขาไปเองไอ้เจ้าทีบ ใครแพ้เรา มึงวะ
ไอ้เติม
พี่เติมใจเย็นๆก่อนนะพี่
แม่อีหามึงทำมึงสะดุดนั่นหงายมานี่เลยนั่นน่ะ
สร้อย จะมาห้ามพี่ทำไม
เฮ้ย อุ้ย
ตอนนี้เมื่อมันตามมารังควานพี่ขนาดนี้
เติม
ใครแพ้วะ
อีกอย่างเนี่ย
ใครแพ้
พี่ก็เป็นเพื่อนกันมาก่อน
ใครแพ้ ใครแพ้
มันแพ้ไงมึงก็เห็นเนี่ย
เอากูมึงถามกูว่าใครแพ้
มึงจะไปบอกเขาทำไมเรา
เอา มึงที่ไปบอกคนดูทำหาอะไรหรอ
ก็กูไม่เคยเล่นตัวนี้ปกติกูเป็นแต่พระเอกลูก
ว้า
ใช่ปกติ
จังแหละกูเห็นมึง
ปกติ ปกติแกเป็นพระเอกลูกแก่นขจร
ลิเกจีคอไง
ตะเป็ด
ใครแพ้
เขาเพิ่งเล่น ไอ้หานี่ก็หอบคือแต่แท้
โอ้มึงไปทำมาใหม่นี่แป้ง เออดีเว้ยมะ
พี่เติม
ไม่ตะขาบหรือไม่งูเหลี่ยม
อุ้ย
โอ้
เขาตีเฉียดเฉียด
เฮ้อไม่มันบีอ๋อบีบ โอ
อ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บ
้ อันนี้เหรอ
โอ้
เฮ้ย อันนี้ทำไมไม่ดังเปาะดังกึก
ไหนกูลองดู
ดัดทางสัน
อย่าเล่นอย่าเล่นมึงอย่าเล่น ไอ้นู่น มึง
ไอ้สตาร์นี่ก็หลงฝูง
อ่ะอ่ะมึงลองตีมาเดี๋ยวผู้ชมเขาจะว่าโอ้
ไหน
อ่ะอันไหนอ่ะดังดี ตีเป็น
ตะเป็ดเดี๋ยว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  ทำไมเคตตี้ไม่เห็นดังหรอ
มึงก็ปล่อยมือทั่ว
มึงปล่อยมือด่า
อ๋อปล่อยมือด้วย
พอถ้าถ้ากบลองไงกูว่าไอ้นี่มุนมัน
ระบมหมดแล้วมั้ง
ระวังด้วยนะครับตีหัวกาละเวกเดี๋ยววิกหลุดนะครับเดี๋ยววิกหลุด
อ๋อ เอา